สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ LigerStoryTelling ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวสุดแปลก เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้น และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนบนโลกใบนี้ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง เรื่องราวของเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบ เกาะที่ไม่ได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ใด ๆ และเป็นที่เล่าขานกันว่า มันคือบ้านของเผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม คุณเคยจินตนาการถึงดินแดนที่เวลาหยุดนิ่ง ที่ซึ่งอารยธรรมโบราณยังคงดำรงอยู่ โดยไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอกไหมครับ เกาะแห่งนี้คือคำตอบ มันไม่ใช่แค่เกาะธรรมดา แต่มันคือปริศนาที่รอการไขความลับ ลองจินตนาการถึงเกาะที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ที่ซึ่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแม้แต่เรือประมงผ่านมาและที่สำคัญที่สุด คือไม่มีมนุษย์ตัวสูงใหญ่คนไหน เคยย่างกรายเข้าไปถึง เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้คุณฟัง วันนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ใจกลางของความลึกลับนี้ และเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับผู้อยู่อาศัยบนเกาะแห่งนี้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาลเกาะแห่งนี้มีชื่อเรียกขานกันในหมู่ ชาวประมงพื้นเมืองที่กล้าหาญบางกลุ่มว่าเกาะแห่งเงา เพราะมันมักจะปรากฏให้เห็นเพียงแค่เงารางๆในยามเช้าตรู่ก่อนจะจมหายไปในม่านหมอกหนาทึบอีกครั้ง ราวกับว่ามันไม่ต้องการให้ใครเข้าใกล้ หรืออาจจะกำลังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเอาไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ถึงผู้อยู่อาศัยบนเกาะแห่งนี้ พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กกว่ามนุษย์ทั่วไปมากนัก พวกเขาคือคนแคระ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดคนแคระไม่ใช่แค่คนตัวเล็ก แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีวัฒนธรรม มีภาษา และมีวิถีชีวิตที่เป็นของตัวเองทั้งหมดบนเกาะแห่งนี้ แล้วทำไมถึงไม่มีใครเคยพบพวกเขาเลยล่ะ ทำไมถึงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันการมีอยู่ อีกของพวกเขา นี่คือคำถามที่ผมจะพาคุณไปหาคำตอบในวันนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสุดมหัศจรรย์ สู่เกาะแคระลี้ลับ ดินแดนแห่งปริศนาที่รอการเปิดเผย และก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไป ผมอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง LigerStoryTelling เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดพิเศษแบบนี้อีกนะครับ เรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน ในบันทึกโบราณที่ถูกค้นพบในห้องสมุดลับแห่งหนึ่งในยุโรป มีการกล่าวถึงดินแดนที่ห่างไกลออกไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ อาศัยอยู่ พวกเขาไม่ใช่แค่คนแคระในนิทานปรัมปรา แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมสูงส่ง มีความรู้ด้านดาราศาสตร์การก่อสร้างแล้ว อาการเกษตรที่น่าทึ่ง บันทึกเหล่านั้นเล่าว่าชาวแคระเหล่านี้เป็นผู้สร้างสิ่งก่อสร้างหินขนาดมหึมที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนป่าทึบของเกาะ ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันถึงความรุ่งเรืองในอดีตของพวกเขา ลองจินตนาการถึงกำแพงหินโบราณที่ถูกปกคลุมด้วยมอสและเถาวัลย์ล้อมรอบเมืองที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหิน แต่ละก้อนถูกแกะสลักอย่างประณีตบรรจงด้วยลวดลายใหญ่ที่ซับซ้อนบอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษของพวกเขา การล่าสัตว์ การเก็บเกี่ยว และพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมา นักสำรวจบางคนในอดีตที่บังเอิญไปพบเห็นเกาะแห่งนี้จากระยะไกล ได้พยายามที่จะเข้าใกล้ แต่ก็ถูกกระแสน้ำเชี่ยว และพายุที่โหมกระหน่ำอย่างกระทันหัน พัดพาออกไป ราวกับว่าเกาะแห่งนี้มีพลังงานบางอย่างที่คอยปกป้องตัวเอง อาจเคยเห็นแสงไฟริบหรี่จากเกาะในคืนที่มืดมิดที่สุด ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจุดไฟเพื่อส่งสัญญาณ หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้าจากการเดินทางในทะเลอันกว้างใหญ่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความลึกลับของเกาะแห่งนี้ให้มากขึ้นไปอีก สิ่งที่น่าสนใจคือบันทึกโบราณเหล่านั้นไม่ได้ระบุตำแหน่งที่แน่นอนของเกาะแห่งนี้ เพียงแต่ให้คำใบ้ที่คลุมเครือเกี่ยวกับกระแสน้ำและทิศทางของดวงดาว ซึ่งทำให้การค้นหาเกาะแห่งนี้กลายเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้สำหรับนักสำรวจส่วนใหญ่ แต่ก็มีนักผจญภัยบางคนที่ใช้เวลาทั้งชีวิตในการพยายามค้นหาเกาะแห่งนี้ โดยเชื่อว่ามันคือดินแดนที่ซ่อนเร้นความลับอันยิ่งใหญ่ของโลกเอาไว้และบางตัน อีความลับนั้นอาจจะกำลังรอคอยให้ใครบางคนไปค้นพบมันอยู่ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเกาะแห่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ และถ้ามีจริง อะไรคือเหตุผลที่มันถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอกมานานนับศตวรรษ แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องราวที่น่าตกใจหลุดรอดออกมาจากปากของนักเดินเรือผู้สูงอายุคนหนึ่งที่อ้างว่าเขาเคยถูกพายุพัดหลงเข้าไปใกล้เกาะแห่งนี้ เขาเล่าว่าเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ และได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะ แต่แฝงไปด้วยความโศกเศร้า ลอยมาตามลม เสียงเพลงนั้นไม่ใช่ภาษาที่เขาเคยได้ยินมาก่อน แต่เป็นท่วงทำนองที่จับใจ และทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไป เขาพยายามที่จะเข้าใกล้เกาะให้มากขึ้น แต่ก็ถูกกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาออกไปอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าเชื่อถือคือ เขาได้นำเอาวัตถุชิ้นหนึ่งกลับมาด้วย มันคือหินแกะสลักขนาดเล็ก ที่ทำจากหินที่ไม่รู้จัก มีลวดลายที่ซับซ้อน และงดงามซึ่งหนึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ผลงานของมนุษย์ทั่วไป หินก้อนนั้นมีน้ำหนักเบาอย่างน่าประหลาด และเมื่อสัมผัสดูจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามวิเคราะห์หินก้อนนี้ แต่ก็ไม่สามารถระบุที่มาของมันได้ สิ่งที่น่าสนใจคือลวดลายบนหินก้อนนั้น คล้ายคลึงกับลวดลายที่ถูกลืมเหล่านี้ แต่คำถามคือทำไมหินก้อนนี้ถึงมาอยู่กับนักเดินเรือคนนี้ได้ เขาได้มาได้อย่างไร และทำไมเขาถึงไม่สามารถกลับไปยังเกาะแห่งนั้นได้อีก เรื่องราวของนักเดินเรือคนนี้ถูกเผยแพร่ในวงแคบๆ และถูกมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าจากคนชราที่หลงผิด แต่สำหรับบางคนแล้ว มันคือประกายไฟที่จุดประกายความหวังในการค้นหาเกาะแคระลี้ลับแห่งนี้มันทำให้เกิดคำถามว่าหากหินก้อนนี้เป็นของจริงแล้ว เผ่าพันธุ์คนแคระล่ะ พวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และพวกเขากำลังซ่อนตัวจากโลกภายนอกด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ ความจริงที่ว่าวัตถุชิ้นนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญ ยิ่งทำให้เรื่องราวของเกาะแห่งนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่าเกาะแห่งนี้กำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกมาหรืออาจจะเป็นเพียงแค่โชคชะตาที่นำพานักเดินเรือผู้นั้นไปพบกับหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นนักสำรวจ คุณจะกล้าออกเดินทางเพื่อค้นหาเกาะแห่งนี้หรือไม่ และคุณคิดว่าอะไรคือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกาะแห่งนี้ซ่อนอยู่ แต่แล้วปริศนาที่แท้จริงก็เริ่มคลี่คลาย เมื่อนักสำรวจกลุ่มหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของนักเดินเรือผู้นั้น ได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาเกาะแคร่ลี้ลับด้วยตัวเอง พวกเขาใช้เวลาหลายเดือนในการศึกษาแผนที่โบราณ กระแสน้ำและรูปแบบสภาพอากาศในมหาสมุทรจนในที่สุดพวกเขาก็พบกับเบาะแสสำคัญ เบาะแสที่นำพวกเขาไปสู่พิกัดทางไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน หลังจากเผชิญหน้ากับพายุที่โหมกระหน่ำและกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอยู่หลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นเกาะแห่งเงาปรากฏขึ้นตรงหน้า แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเหนือความคาดหมาย มันไม่ใช่แค่เกาะร้างที่ถูกปกคลุมด้วยป่าทึบ แต่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยชีวิต เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าไปใกล้ขึ้น พวกเขาก็ได้พบกับหุบเขาที่ซ่อนเร้นอยู่ใจกลางเกาะ หุบเขาที่ถูกปกคลุมด้วยพืชพันธุ์เขตร้อนที่เขียวขจี และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือหมู่บ้านขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตบรรจง หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่กำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุข พวกเขาคือคนแคระ พวกเขามีผิวสีแทน ดวงตาคมกริบ และใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม พวกเขาสวมเสื้อผ้าที่ทำจากใยพืชและในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกพืชผล การทอผ้า หรือการแกะสลักหิน สิ่งที่น่าทึ่งคือหมู่บ้านแห่งนี้ ใช้พลังงานจากเห็ดเรืองแสงขนาดมหึมาที่เติบโตอยู่รอบๆ ซึ่งให้แสงสว่างที่นุ่มนวลและอบอุ่นในยามค่ำคืน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ไม่มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่กลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยม นี่คืออารยธรรมที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับศตวรรษ อารยธรรมที่รอดพ้นของโลกภายนอก และยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ นักสำรวจกลุ่มนี้รู้สึกทึ่งกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น พวกเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปรบกวนวิถีชีวิตของชาวแคระแต่เลือกที่จะเฝ้าสังเกตการณ์จากระยะไกล พวกเขาบันทึกทุกรายละเอียดที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ชาวแคระใช้พูดคุยกัน การทำพิธีกรรม หรือแม้แต่วิธีการสร้างบ้านเรือนที่น่าทึ่ง พวกเขาสังเกตเห็นว่าชาวแคระมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข พวกเขาทำงานร่วมกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตอย่างเคารพธรรมชาติ นี่คือภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต แต่คำถามที่ยังคงค้างอาใจคือทำไมชาวแคระถึงเลือกที่จะซ่อนตัวจากโลกภายนอก และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวบนเกาะแห่งนี้ นักสำรวจกลุ่มนี้ใช้เวลาหลายวันในการเฝ้าสังเกตการวิถีชีวิตของชาวแคระ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็ยิ่งทำให้เรื่องราวของเกาะแห่งนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น พวกเขาพบว่าชาวแคระมีพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับการบูชาเสาหินขนาดมหึมที่ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน เสาหินต้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หินธรรมดา แต่มันคือแหล่งพลังงานลึกลับที่ทำให้เกาะเชิงร้าวเทียบขับมันได้เย็นๆห้าเห็ดเรืองแสงเติบโตและยังเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องเกาะจากภัยคุกคามภายนอกอีกด้วย ในยามค่ำคืน เสาหินต้นนี้จะเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆออกมา ราวกับว่ามันมีชีวิต ชาวแคระจะมารวมตัวกันรอบๆเสาหิน ร้องเพลงและเต้นรำเพื่อแสดงความเคารพต่อพลังงานที่มองไม่เห็นนี้ นักสำรวจสังเกตเห็นว่าเมื่อชาวแคระสัมผัสเสาหิน พวกเขาจะรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่ไหลๆผ่านร่างกาย และบางคนถึงกับสามารถมองเห็นภาพนิมิตเกี่ยวกับอดีตและอนาคตได้ นี่คือสิ่งที่เหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือนักสำรวจพบว่าเสาหินต้นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวแคระ แต่มันคือวัตถุโบราณที่ถูกส่งลงมาจากท้องฟ้าเมื่อหลายพันปีก่อน มันคือเทคโนโลยีจากต่างดาวที่ตกลงมาบนเกาะแห่งนี้ และชาวแคระก็เป็นผู้ที่ค้นพบมัน พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังงานจากเสาหินนี้เพื่อสร้างอารยธรรมของตัวเอง และเพื่อปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก นี่คือเหตุผลที่เกาะแห่งนี้ถูกซ่อนเร้นมานานนับศตวรรษ เพราะชาวแคระต้องการปกป้องความลับของเสาหินต้นนี้ จากผู้ที่หวังจะใช้พลังงานของมันในทางที่ผิด พวกเขาเชื่อว่าหากความลับนี้รั่วไหลออกไป โลกทั้งใบอาจจะตกอยู่ในอันตราย นักสำรวจรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับ จะเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวได้ นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา แต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจคือ แล้วเสาหินต้นนี้มาจากไหนกันแน่ และใครคือผู้ที่ส่งมันลงมาบนโลกใบนี้ และทำไมมันถึงเลือกที่จะมาปรากฏบนเกาะแห่งนี้นักสำรวจกลุ่มนี้ได้ค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น พวกเขาพบถ้ำลับแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เสาหินศักดิ์สิทธิ์ ภายในถ้ำมีภาพวาดฝาผนังโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวของชาวแคระตั้งแต่จุดเริ่มต้น ภาพวาดเหล่านั้นแสดงให้เห็นว่าชาวแคระไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองของโลกใบนี้ แต่พวกเขาคือผู้รอดชีวิตจากดาวเคราะห์ดวงอื่น นั่นที่ถูกทำลายลงเมื่อหลายพันปีก่อน พวกเขาเดินทางมายังโลกด้วยยานอวกาศลำเล็กๆ และได้ลงจอดบนเกาะแห่งนี้ และเสาหินศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือส่วนหนึ่งของยานอวกาศของพวกเขา มันคือแหล่งพลังงานที่ช่วยให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ และยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขากับบ้านเกิดที่จากมา ภาพวาดฝาผนังยังแสดงให้เห็นถึงความรู้ด้านเทคโนโลยีของชาวแคระที่สูงส่งกว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันมากนัก พวกเขาสามารถควบคุมสภาพอากาศ สร้างสิ่งก่อสร้างที่ทนทานต่อภัยธรรมชาติ และแม้กระทั่งรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยพลังงานจากเสาหิน นี่คือการเปิดเผยที่น่าตกใจ ชาวแคระไม่ใช่แค่เผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม แต่พวกเขาคือผู้มาจากดวงดาว พวกเขาเลือกที่จะซ่อนตัวจากโลกภายนอก ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะพวกเขาได้เห็นถึงความโลภและความรุนแรงของมนุษย์ ไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับดาวเคราะห์บ้านเกิดของพวกเขา ที่ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความรับผิดชอบ พวกเขาเชื่อว่าการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของพวกเขาขึ้นอยู่กับการรักษาความลับของเสาหินศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไว้ และการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบนเกาะแห่งนี้คือวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องตัวเองและพลังงานอันยิ่งใหญ่นี้ นักสำรวจกลุ่มนี้รู้สึกเหมือนได้ค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับ จะมีความซับซ้อนและน่าทึ่งได้ถึงเพียงนี้ แต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจ คือ แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรกับความลับที่ยิ่งใหญ่นี้ พวกเขาจะเปิดเผยมันต่อโลกภายนอก หรือจะเก็บมันไว้เป็นความลับตลอดไป และอะไรคือชะตากรรมของชาวแคระในอนาคต แต่แล้วความสงบสุขบนเกาะแคระลี้ลับก็ถูกคุกคามในคืนหนึ่ง นักสำรวจและชาวแคระได้เห็นแสงประหลาดปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า มันไม่ใช่แสงจากดวงดาวหรือแสงจากเรือประมง แต่มันคือแสงสีแดงฉานที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและมุ่งหน้าตรงมายังเกาะแห่งนี้ ชาวแคระเริ่มแสดงอาการหวาดกลัว พวกเขารวมตัวกันรอบเสาหินศักดิ์สิทธิ์และเริ่มสวดอ้อนวอน ผู้นำค่ะ องค์ชาวแคระซึ่งเป็นผู้เต่าที่ฉลาดและมีประสบการณ์ ได้อธิบายให้นักสำรวจฟังว่า แสงนั้นคือสัญญาณเตือนถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง มันคือผู้ล่าที่เคยทำลายดาวเคราะห์บ้านเกิดของพวกเขา ผู้ล่าเหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่เดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อค้นหาแหล่งพลังงาน และเสาหินศักดิ์สิทธิ์บนเกาะแห่งนี้คือเป้าหมายของพวกเขา มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความปราณี และจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง ชาวแคระได้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ พวกเขาหยิบอาวุธโบราณที่ทำจากหินและไม้ขึ้นมา และยืนหยัดอยู่เคียงข้างเสาหินศักดิ์สิทธิ์ นักสำรวจรู้สึกตกใจกับสิ่งที่พวกเขาได้ยิน พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการค้นพบเกาะแห่งนี้จะนำไปสู่ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ พวกเขารู้สึกเสาหินศักดิ์สิทธิ์นั้นแสงสีแรงฉานนั้นเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ และเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า นี่คือจุดจบของความสงบสุขบนเกาะแคระลี้ลับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม นักสำรวจและชาวแคระรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะสู้จนถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิ่งที่พวกเขารัก ความหวังเดียวของพวกเขาคือพลังจากเสาหินศักดิ์สิทธิ์และความสามัคคีของชาวแคระ แต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจ คือพวกเขาจะสามารถเอาชนะผู้ล่าที่ทรงพลังเหล่านี้ได้หรือไม่ และอะไรคือชะตากรรมของเกาะแคระลี้ลับหลังจากนี้ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเริ่มต้นขึ้น ผู้ล่าจากต่างดาวลงจอดบนเกาะและเริ่มโจมตีหมู่บ้านของชาวแคระ พวกมันมีรูปร่างคล้ายเงาขนาดใหญ่ เคลื่อนที่รวดเร็วและมีพลังทำลายล้างสูง ชาวแคระต่อสู้อย่างกล้าหาญ พวกเขาใช้ความรู้ด้านภูมิประเทศและอาวุธโบราณที่ทำจากหินและไม้เพื่อป้องกันตัวเอง พวกเขาใช้กับดักที่ซ่อนอยู่ในป่าทึบและใช้ความคล่องตัวของร่างกายในการหลบหลีกการโจมตีของผู้ล่า นักสำรวจเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย พวกเขาใช้ความรู้ด้านยุทธวิธีและอาวุธที่พวกเขานำมาเพื่อช่วยเหลือชาวแคระ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เสียงอาวุธกระทบกัน เสียงคำรามของผู้ล่า และเสียงร้องของชาวแคระดังระงมไปทั่วทั้งเกาะ เสาหินศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆราวกันบอกมันกำลังตอบสนองต่อการต่อสู้ พลังงานจากเสาหินไหลเวียนไปทั่วร่างของชาวแคระทำให้พวกเขามีพละกำลังและความทนทานเพิ่มขึ้น ผู้นำของชาวแคระใช้พลังจากเสาหินเพื่อสร้างโล่พลังงานขนาดใหญ่ที่ปกป้องหมู่บ้านจากผู้ล่า แต่ผู้ล่าก็มีจำนวนมาก และพวกมันก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่ชาวแคระจะรับมือได้เพียงลำพัง นักสำรวจรู้ดีว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดเพื่อพลิกสถานการณ์ พวกเขาตัดสินใจที่จะ ใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีของพวกเขาเพื่อสร้างอุปกรณ์บางอย่างที่จะช่วยให้ชาวแคระสามารถต่อสู้กับผู้ล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวแคระ การต่อสู้ที่จะตัดสินชะตากรรมของเผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม พวกเขาจะสามารถปกป้องเกาะและเสาหินศักดิ์สิทธิ์จากผู้ล่าได้หรือไม่ หรือว่าเกาะแห่งนี้จะต้องกลายเป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกลืมไปตลอดกาล ความหวังของชาวแคระแขวนอยู่บนเส้นด้าย และนักสำรวจก็ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของการต่อสู้ครั้งนี้ ในที่สุดการต่อสู้ก็ดำเนินมาถึงจุดพลิกผัน นักสำรวจได้ใช้ความรู้ด้านฟิสิกส์และวิศวกรรมของพวกเขาเพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานจากเสาหินศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นคลื่นพลังงานที่สามารถขับไล่ผู้ล่าได้ พวกเขาทำงานร่วมกับผู้นำของชาวแคระในการปรับแต่งเสาหิน และเมื่อทุกอย่างพร้อม นักสำรวจก็สั่งให้ชาวแคระร่วมพลังกัน ชาวแคระทุกคนจับมือกัน นั้นและส่งพลังงานจากร่างกายของพวกเขาไปยังเสาหินศักดิ์สิทธิ์ เสาหินเปล่งแสงสีทองอร่ามเจิดจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้า คลื่นพลังงานขนาดมหึมาพุ่งออกจากเสาหินและแผ่กระจายไปทั่วทั้งเกาะ ผู้ล่าที่สัมผัสกับคลื่นพลังงานนี้ก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและสลายหายไปในอากาศ การโจมตีของผู้ล่าหยุดลงอย่างกระทันหัน ผู้ล่าที่เหลืออยู่ก็ล่าถอยกลับไปนานอวกาศของพวกมันและบินหนีหายไปในความมืด ชาวแคระโห่ร้องด้วยความดีใจ พวกเขากอดกันและฉลองชัยชนะ พวกเขารอดชีวิตมาได้ เกาะของพวกเขาปลอดภัย และเสาหินศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่ นักสำรวจรู้สึกโล่งใจ และภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ พวกเขาได้ช่วยชาวแคระให้รอดพ้นจากภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ผู้นำของชาวแคระเดินเข้ามาหานักสำรวจ และแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เขาบอก ว่านักสำรวจคือวีรบุรุษที่แท้จริง และพวกเขาจะจดจำบุญคุณนี้ไปตลอดกาล เขาได้มอบหินแกะสลักอีกชิ้นหนึ่งให้นักสำรวจ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความผูกพันระหว่างสองเผ่าพันธุ์ หินชิ้นนี้มีลวดลายที่ซับซ้อนและสวยงามยิ่งกว่าชิ้นแรก และมันก็เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆออกมาเช่นกัน นี่คือการสิ้นสุดของการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น และเป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ ระหว่างมนุษย์และชาวแคระแต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจคือ แล้วผู้ล่าจะกลับมาอีกหรือไม่ และชาวแคระจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร หลังจากนี้ และนักสำรวจจะทำอย่างไรกับความลับที่ยิ่งใหญ่นี้ หลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่ นักสำรวจตัดสินใจที่จะเก็บเรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับไว้เป็นความลับ พวกเขารู้ดีว่าโลกภายนอกยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์ที่มาจากดวงดาว และพลังงานอันยิ่งใหญ่ของเสาหินศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาให้คำมั่นสัญญากับชาวแคระว่าจะปกป้องความลับนี้ไว้ตลอดไป และจะกลับมาเยี่ยมเยียนเกาะแห่งนี้อีกครั้งในอนาคตก่อนจากกัน ผู้นำของชาวแคระได้มอบเมล็ดพันธุ์พืชเรืองแสงบางส่วน ให้นักสำรวจ เพื่อเป็นของที่ระลึก และเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน นักสำรวจออกเดินทางจากเกาะแคระลี้ลับ ด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจ และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม พวกเขากลับมายังโลกภายนอก ด้วยเรื่องราวที่เหลือเชื่อและความรู้ที่เปลี่ยนมา มุมมองของพวกเขาที่มีต่อจักรวาล ไปตลอดกาลเกาะแคระลี้ลับ ยังคงซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และยังคงเป็นบ้านของเผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม พวกเขายังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และปกป้องความลับของเสาหินศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ และบางทีในอนาคต เมื่อโลกพร้อมที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา เรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับ อาจจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะแคระลี้ลับ ดินแดนที่เวลาหยุดนิ่ง และปริศนาที่รอการเปิดเผย เรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นว่า โลกใบนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอการค้นพบ และบางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็อาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวในวันนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตาม Online Storytelling เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดพิเศษแบบนี้อีกนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องราวของเกาะแคระลี้ลับ และคุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ